วันนี้ได้เวลาเอากะเพราที่ชำน้ำไว้แล้วลงดิน นานมากเลยครับรากโอ้โหนะครับ สมควรที่จะเขาลงดินแล้วครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ใช้ได้สอยไปชมกันเลยครับ หลุมปลูกเตรียมไว้แล้วด้วยเสียม มาเริ่มกันเลยซูมจะเรียนชัดๆวิธีการก็ง่ายๆเองนะครับก็แค่เอาต้นกะเพรานี้ออกมาวันนี้จะปลูก2ต้นนะครับ ที่ชำน้ำไว้นะครับผม รากเยอะมากเลยรากเยอะแล้วนะครับผมก็เอาลงทั้งฟองน้ำเลยนะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับมีรากงอกออกมาจากฟองน้ำนะครับแสดงว่า รากงอก ภายในฟองน้ำเนี่ยห้ามดึงฟองน้ำออกเด็ดขาดเดี๋ยวรากจะขาดหมดนะครับก็เอาลงอย่างนี้เลยนะครับเอาลงเลย ต้นที่2มาต้นนี้ดูแล้วแกะฟองน้ำดูได้ครับไม่มีรากครับรากไม่ได้ขึ้นที่ฟองน้ำครับต้นนี้นะครับ ต่างกันนะครับดูอันนี้เอาออกได้นะครับ ต้นที่2ก็เอาลงฝั่งนี้นะครับผม ลักษณะการปลูกนะครับจัดรากให้ดีๆหน่อยนะครับแล้วก็เอียง ประมาณ45องศานะครับเอียงต้นนะครับแล้วก็กลบดินนะครับง่ายๆครับประมาณนี้นะครับผมให้มีความเป็นแอ่งนะครับตรงนี้เพื่อที่จะได้ขังน้ำสักระยะหนึ่งก่อนนะครับในช่วงอาทิตย์แรกนะครับในการรดน้ำให้ดูเลยนะครับ ให้น้ำขังครับเพราะว่ารากเขาจะได้ปรับตัวกับดินก่อนนะครับเพราะว่ารากพวกนี้เป็นรากที่ได้จากการชำน้ำครับเขาเคยชินกับการอยู่ในน้ำนะครับ ต้องให้ลักษณะหลุมปลูกเนี่ยขังน้ำอย่างนี้ก่อนนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยครับประมาณ1อาทิตย์ เดี๋ยวเขาตั้งตัวได้แล้วค่อยพูนโคนขึ้นใหม่นะครับค่อยพูนโคนให้เขานะครับผม ปลูกไว้เยอะๆนะครับกะเพราตัวช่วยดักและปราบแมลงวันทองครับ ต้นกะเพราที่ชำน้ำลงหลุมปลูกด้วยวิธีง่ายๆเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ
Wow.